นะครับเรื่องกู้ยืมเงินเรื่องกู้หนี้ยืมสินเพิ่นนะครับมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ชั่วคราวนั่นแหละนะครับ นะครับตามกาลเวลาของมันนะครับ บ่ว่าสิเป็นเจ้าหนี้นะครับหรือลูกหนี้นี่แต่ละฝ่ายก็ต่าง ปกป้องผลประโยชน์ของเจ้าของนะครับถามว่าเจ้าหนี้คือไผเจ้าหนี้ก็คือผู้มีอำนาจ สั่งให้ลูกหนี้ชำระหนี้ ส่วนลูกหนี้ก็คือผู้อยู่ใต้อำนาจบังคับการชำระหนี้ของลูกหนี้นะครับ เรื่องที่มันเป็นปัญหาดูเป็นปัญหาหลายก็คือเรื่องวิธีการบังคับชำระหนี้ครับ พอบางเทื่อเมื่อถึงเมื่อหนี้ถึงกำหนดเวลาหรือว่าล่วงเลยระยะเวลามาแล้วเนี่ย เจ้าหนี้เพิ่นทวงถามไปก็ เงียบเชียบเนาะนะครับบางเทื่อลูกหนี้เพิ่นก็เข้าตำราบ่มีบ่หนีบ่จ่ายนะครับ เจ้าหนี้ก็บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ก็หมั่นไส้ครับหยิบจับหยิบฉวยเอาทรัพย์สินของลูกหนี้เพิ่นมาเป็นประกันเพื่อจะให้เพิ่นมาชำระหนี้ ถามว่าเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดได้บ่ เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดบ่ได้เด้อครับเพราะว่ากฎหมายเพิ่นบ่ได้เปิดอำนาจนะครับบ่ได้มีอำนาจ ที่สิให้เฮ็ดได้นะครับถ้าเผลอเฮ็ดลงไปก็ติดคุกติดตารางหัวโตเนาะครับ เอาแล้วถามว่าเงินที่ให้ยืมหรือว่าให้กู้ไปเนี่ยมันบ่มีค่าบ่มีประโยชน์อิหยังเลยติ บ่แม่นครับกฎหมาย เพิ่นก็มีช่องมีช่องทางให้เจ้าหนี้เฮาอยู่นะครับก็คือว่าเจ้าหนี้เฮามีสิทธิ์โดยร้องขอต่อศาลเพื่อบังคับชำระหนี้หากยังบ่มีการชำระหนี้เข้ามาเนี่ยก็ต้องบังคับคดียึดทรัพย์ยึดทรงยึดทรัพย์ไปนะครับต่อไป